ไหม
เดี๋ยวๆทำไมมันไม่ขึ้นไอ้นั่นอะ
คุณเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทนันจันดอนค่ะ ตั้งแต่เข้ามาเรียนวิทยาลัยนี้ก็ดีมากเลยค่ะ ให้ความรู้อย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆก็มีน้ำใจมากค่ะ แล้วต้องอยู่ตรงไหน
มึงพูดถึง3 นาทีแล้วเหรอ
ไม่รู้ จะพูดไงต่อ
พูดถึง3 นาที
พอเข้ามาเรียนแผนก ก็ได้ความรู้ก็ ความรู้ดีมากเลยค่ะ มึงมานี่ กูไม่รู้ว่าถึง3 นาทียังแต่
ไม่มึงพูดเลยนะ
ฮะ
จอนู้นอะ
ตัวไหน
ก็นี่ไงว่ามึง นาทีเดียวเอง
อ๋อนาทีเดียว โอเคก็พูดต่อใช่ปะ อาจารย์ต่างๆก็ ช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะให้ความรู้เวลาเรียนไม่เข้าใจอะไรก็ คอยแนะนำตลอดค่ะ วิไลค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว1 นาทีโอ้
นาทีเดียวเอง
เรื่องการเรียนต่างๆก็ดีมากเลยขอตอนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย มึงกูอยาก stream ใหม่อ่ะมันไม่ได้อ่ะกูพูดน้อยอ่ะ
มึงก็ stop แล้ว
ยังไงวะ เออพอแล้วแหละ พอ
อันนี้ที่ชาร์จใครอ่ะมึงเหรอ
ใช่
กี่วัตต์
ไม่รู้
โอ้โห ที่ชาร์จเท่ากูเลย เหมือนกันเป๊ะโคตรไว
เนาะ เสื่อมไวเหมือนกัน
เป็นซูเปอร์
แค่นี้บ๊ายบาย
เรียนทีแล้วเรียกอาจารย์มา
อ่ะหยุดครบแล้วหยุดยังไง ครบ3 นาทีแล้ว หาทำ แล้วหยุดยังไงเนี่ย ต้องหยุดยังไงครบ3 นาทีแล้ว
สิ้นสุดเลย
ไหน ตุ่มไม่ได้คัดลอกอีก
เอออาทิตย์ที่แล้วน่าจะให้ส่งไม่ใช่เลยแม่งไม่โพสต์ลงในเพจของอีแบบ นั่นน่ะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะอาจารย์
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเปิดไว้นะ ผมก็ไปดูก่อนสิ อย่าเพิ่งปิดนะอย่าเพิ่งปิดนะถ้าปิดมันหายเลยนะ
เออพูดนิดเดียวค่ะอาจารย์แต่พูดแล้วหยุดพูดแล้วหยุดเลยไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ
ผมยังไม่ได้ดูของเราเลยอยู่ไหนล่ะ ของเรามันส่งไม่ได้ไม่ใช่เลยต้องให้ผมดู
นี่
เราพูดได้ยังไง
สวัสดีค่ะ ชื่อนาง
น่าจะพูดแล้วค่ะอาจารย์
สาวนันทนัน
ทำไมไม่ได้ยินเสียง
ดอนค่ะ ตั้งแต่เข้ามาเรียนวิทยาลัยนี้ก็ดีมากเลยค่ะให้ความรู้
พูดนะแต่ทำไมไม่ได้ยินเสียง
เสียงมันเบามากเลยค่ะอาจารย์
อย่างดีเลยค่ะ เพื่อนๆก็มีน้ำใจมากเลย ต้องอยู่ตรงไหน
ยังไงมันไม่ได้ยินนะเนี่ย
คุณพูดกันจ้ะ
มันก็
เข้ามาเรียนแผนก ก็ได้ความรู้
เสียงมันเบา
ดีมากเลยค่ะ
ทำไมไม่ได้ยิน
แต่ว่าต้องสตรีมใหม่กัน พูดดังๆเลยค่ะ
ทำไมไม่ได้ยินเสียงกันนะ
ทราบค่ะอาจารย์ น่าจะพูดเบาหรือเปล่า
พูดเบาเลยใช่เลย โอ้ยพูดมาครึ่งอันนี้แล้วยังไม่ได้ปิดยังไม่เอาป้ายชื่อลงเลย
นั่นแหละ
พูดจนแล้ว
สวัสดีค่ะชื่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นางสาวนันทนัน
ทำไมไม่ได้ยินเนี่ย
เอาไปชื่อออกเลยค่ะอาจารย์
ไม่ใช่ เนี่ยทำไมตอนนี้ได้ยินเสียงตอนที่เราคุยกันได้ยินเสียงได้ยินเนี่ยแต่ตอนหนูพูดไม่ได้ยิน ใช่ไหม
ทราบ
เนี่ยครูมาแล้วเนี่ยทำไมได้ยิน
เข้ามาเรียนแผนก
นะโคตรงงอ่ะ
ก็ได้ความรู้
ไหม
เราต้องสตรีมใหม่กัน ดังๆ